AEC News for Intelligence.
ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับสำนักข่าว AECNews กับดิฉันอติพรทองอินทราชค่ะ ช่วงนี้ก็มาติดตามรับฟังพยากรณ์อากาศของวันนี้กันค่ะ ทุกภาคฝนลด ขณะที่อีสานฝนตกหนักบางแห่ง กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง เว้นแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ยังคงมีฝนตกชุกและฝนตกหนักบางพื้นที่ อันหนึ่งพายุโซนร้อนกองเรยบริเวณตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนตะวันตกเล็กน้อย คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ไต้หวันในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ขอให้ประชาชนผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพก่อนออกเดินทางด้วย ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมาก โอกาสมีฝนตกร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธนาคารแห่งประเทศไทยรับเข้าแทรกแซงเงินบาทเพื่อให้เป็นไปตามกลไก นางผ่องเพ็ญเรืองวิรยุทธ์รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยว่า ในกรณีที่เงินบาทอ่อนค่าลงกว่า สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ ขณะนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้เข้าไปแทรกแซงค่าเงินบาทลดลง เพื่อปล่อยให้เป็นไปตามกลไกทางการตลาดมากขึ้น แม้กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ จะออกมาเตือนว่าจะต้องเผชิญกับความผันผวนของการเงินเคลื่อนย้ายมากขึ้น เนื่องจากผลพวงลดมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี ของสหรัฐ นางผ่องเพ็ญกล่าวว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ประเมินจากในช่วงที่ผ่านมา ที่ธนาคารกลางสหรัฐออกมาพูดเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่เริ่มมีเงินทุนไหลออกเป็นระยะ แต่ผลกระทบจากการที่เงินไหลออกจากไทยจะเป็นอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยเชื่อว่าความเชื่อมั่นยังอยู่ในเกณฑ์ดี ทางนี้เมื่อเงินบาทแข็งและอ่อนค่ารวดเร็ว ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการชะลอการแข็งและอ่อนค่าที่รวดเร็วของเงินบาทเป็นระยะ เพื่อลดผลกระทบต่อผู้ส่งออก รวมทั้งมีการดำเนินนโยบายการเงินให้เหมาะสมกับสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศที่ต้องการให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพ นางผ่องเพ็ญกล่าวว่าคณะทำงานจัดทำแผนปรับปรุงฐานะการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังศึกษาการขยายขอบเขตการลงทุน สาม กลุ่ม ทั้งแนวทางลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ได้รับอนุญาตภายใต้พรบธนาคารแห่งประเทศไทยปัจจุบัน เพราะหากลงทุนจำเป็นต้องแก้ไขกฎหมาย เช่น หุ้น รวมถึงแนวทางการแยกสินทรัพย์ต่างประเทศ ส่วนที่สูงกว่าระดับที่จำเป็นต้องมีไว้ และจัดตั้งเป็นกองทุน เช่น กองทุนเพื่อแสวงหาการลงทุน โดยออกกฎหมายเฉพาะจัดตั้งขึ้น เพื่อเพิ่มโอกาสการเพิ่มอัตราผลตอบแทนในระยะยาว สสมกันเรียกร้องโอบามารอไฟเขียวจากสภาก่อนบุกซีเรีย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติหลายสิบคนของสหรัฐออกมาเรียกร้องต่อประธานาธิบดีบารักโอบามาให้ปรึกษาหารือกับสภาคองเกรสก่อนจะใช้กำลังทหารเข้าแทรกแซงสงครามกลางเมืองในซีเรีย เนื่องจากรัฐบาลสหรัฐมีท่าทีที่จะปฏิบัติการโจมตีในซีเรีย ภายหลังลงความเห็นแล้วว่ารัฐบาลประธานาธิบดีบาซาอันอันอัสซาดของซีเรียใช้อาวุธเคมีโจมตีพื้นที่ชานกรุงดามัสกัสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฆ่าชีวิตพลเรือนหลายร้อยศพ นายสกอตต์ไรเกนสมาชิกสภาคองเกรสจากพรรครีพับลิกัน ซึ่งเป็นผู้ร่างจดหมายถึงประธานาธิบดีโอบามาระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการละเมิดอำนาจประธานาธิบดีอย่างพลการ หากนายโอบามาตัดสินใจโจมตีซีเรียโดยไม่ได้รับการอนุมัติจากสภาคองเกรส ทั้งนี้สภาคองเกรสจะปิดประชุมไปจนถึงวันที่ เก้า กันยายน แต่สมาชิกสามารถเรียกร้องให้มีการเปิดประชุมวิสามัญเพื่อพิจารณาข้อเท็จจริงก่อนที่จะร่วมตัดสินใจนำสหรัฐเข้าสู่ความขัดแย้งในซีเรีย นายเอ็ดรอยประธานคณะกรรมาธิการวิเทศสัมพันธ์ของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐกล่าวเตือนว่าการแทรกแซงของสหรัฐอาจทำให้วิกฤตซีเรียเลวร้ายลงไปอีก ดังนั้นรัฐบาลประธานาธิบดีโอบามาจะต้องมาที่สภาเพื่ออธิบายถึงแผนการครั้งนี้ ส่วนบาบาราลี สมาชิกสภาคองเกรสจากพรรคเดโมแครตบอกว่าสภาจำเป็นต้องอภิปรายกันอย่างละเอียดก่อนที่สหรัฐเข้าร่วมสงครามในซีเรีย ด้านนายเดวิดคาเมรอน นายกรัฐมนตรีอังกฤษเปิดเผยว่าการใช้กำลังทหารกับซีเรียมีเป้าหมายเพื่อขวางกั้นไม่ให้มีการใช้อาวุธเคมีทั้งในซีเรียและทั่วโลก พร้อมทั้งกล่าวว่านี่ไม่ใช่สงครามตะวันออกกลางและไม่ได้เกี่ยวกับความขัดแย้งในซีเรียแต่เป็นเรื่องของการใช้อาวุธเคมีและเราจะต้องทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีการใช้อาวุธเคมีในโลก อย่างไรก็ตามนายกคาเมรอนกล่าวว่าอังกฤษและชาติพันธมิตรกำลังพิจารณาแนวทางการใช้กำลังทหารเพื่อขัดขวางการใช้อาวุธเคมีในอนาคต ขณะที่เว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์สื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐเปิดเผยว่าถูกแฮกเกอร์โจรกรรมข้อมูลจนต้องปิดเว็บไซต์ถึงสองครั้งในเดือนนี้ หลังจากทางบริษัทระบุว่าเป็นการโจมตีจากภายนอก โดยที่ไทม์ระบุบนหน้า เฟซบุ๊ก ของตนเองว่ามันใช้งานไม่ได้ ซึ่งดูเหมือนจะเริ่มในเวลา สิบห้านาฬิกาวานนี้ ตามเวลาท้องถิ่น หรือตรงกับเวลา สองนาฬิกาของเช้าตรู่วันนี้ตามเวลาในประเทศไทย ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดปัญหาทางเทคนิคจนเว็บไซต์ต้องปิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้กลุ่ม Syrian Electronic Army ถูกมองว่าเป็นผู้สนับสนุนประธานาธิบดีอาซาด และเมื่อไม่นานมานี้เว็บไซต์ของ Washington Post ซี เอ็น เอ็น และนิตยสาร Time ต่างก็ถูกแฮ็กทั้งหมดจากกลุ่มเดียวกันนี้ ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับสำนักข่าว AECNews ได้ใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
AEC News for Intelligence.
นี่คือ ไอ คิว หก สมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันเพียบที่มีกระจก Dragon Tail ช่วยกันรอยขูดขีด เราจะทดสอบด้วย เมน เห็นไหมครับ ไม่มีรอย แถมแรงและเร็วขึ้นด้วยแรมหนึ่งกิก และยังมีกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซล เทคโนโลยี บี เอส ไอ แม้แสงน้อย ก็ยังถ่ายสวย สมาร์ทโฟน ไอ คิว หก